มาดูผลผลิตของเรานะคะนี่ค่ะ ปลูกที่คุณรักคุณชอบนะคะ คุณได้ผลผลิตแล้วคุณจะมีความสุขค่ะ นี่คือกล้วยเล็บมือนางนะคะ สวัสดีค่ะ ครัวคุณรุ่งนะคะ วันนี้เรามาอัปเดตนะคะ ที่เราโรยเม็ดนะคะ ถั่วพุ่มนะคะ ขึ้นมากมายเลยนะคะนี่ค่ะ โรยไม่กี่วันนะคะ ช่วงหน้าฝนก็จะขึ้นนะคะ อันนี้เราโรยผักบุ้งจีนไว้นะคะ ยังไม่ขึ้นนะคะ เมื่อวานเพิ่งโรยนะคะ อันนี้ก็ขึ้นแล้วค่ะ ต้นถั่วฝักยาวนะคะ มีทั้งเลื้อยและไม่เลื้อยนะคะ นั่นค่ะ แค่สองสามวันเองนะคะ ต้นถึงเริ่มงอกแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติ่งติดดาวและ Subscribe ให้นะคะ เผื่อเรามีคลิปใหม่ๆ ท่านจะได้มองเห็นเป็นคนแรกค่ะ นี่ฟ้าทะลายโจรนะคะ พามาดูค่ะ ใครเคยเห็นนะคะนี่ค่ะ ดอกหางจระเข้นะคะ แรกๆถ้ายังไม่บานก็จะคล้ายเหมือนกับหน่อไม้ฝรั่งนะคะ ช่วงนี้หน้านี้จะออกนะคะ นี่ค่ะ หางจระเข้นะคะ ออกดอกมากมายค่ะ ช่วงนี้เป็นฤดูกาลที่ว่านหางจระเข้จะออกดอกนะคะ นี่ค่ะ กล้วยไม้นะคะ รดน้ำเสาเข้านะคะ ก็ออกดอกนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดติดตามและ Subscribe ให้นะคะ นี่ฟักทองนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือมะระนะคะ อันนี้ก็คือ Watercress ค่ะ